10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
สวัสดีครับม.3 นะครับ ก็ เข้ามาสู่เรื่องของการเรียนออนไลน์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็งานที่คุณครูให้พวกเราแบ่งกลุ่มกันเอาไว้นะครับ ในการเขียนแอปพลิเคชันนะครับ ที่จะ ไปพัฒนาในเรื่องของ IoT นะครับ ง่ายๆ แล้วก็เอาไปใช้งานกับร่วมกับพวกบอร์ดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Raspberry ไม่ว่าเป็น Arduino นะครับ หรือว่าจะเป็น Microbit นะครับ ก็ แล้วแต่พวกเรานะครับที่จะ เขียนนะครับ ลองดูโปรเจกต์นะครับต่างๆมา ซึ่งในสัปดาห์นี้เนี่ยก็ ครูก็จะเอาในเรื่องของ โปรเจกต์ต่างๆนะครับที่ มีเอามาให้พวกเราได้ดูกันนะครับ ก็ไม่ปิดกั้นนะครับเพียงแค่ว่าครูเอาตัวอย่าง นะครับ หลายๆโปรเจกต์ที่น่าสนใจนะครับ ที่ เราสามารถที่จะเอาไปต่อยอดนะครับ แล้วก็หรือปฏิบัติตามเขานะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปใช้ ได้จริงๆนะในชีวิตจริงด้วย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปในเรื่องของ การเรียนรู้นะครับ เช็คชื่อก่อนนะ อย่าลืมเช็คชื่อนะครับ แล้วก็ ยังไงเดี๋ยวใต้คลิปมีอีกนะครับ ในเรื่องของหน่วยการเรียนรู้นี้ก็ยังเรื่องของการพัฒนาแอปพลิเคชัน นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเว็บที่คุณครูให้พวกเราลองต่อ นะครับ ลองประกอบในนี้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปลงของจริงนะครับ แล้วก็ยังอยู่ในตัวชี้วัดของการพัฒนาแอปพลิเคชัน ที่มีการบูรณาการกับวิชาอื่นอย่างสร้างสรรค์อยู่ โอเค แล้วก็ในเข้าสู่เรื่องของแบบทดสอบนะครับ เรามีด้วยกันทั้งหมด 4 แบบทดสอบก็อย่าลืมนะครับลงด้านล่างคลิปนี้ทำให้ครบ โอเค ตามนี้เดี๋ยวครูส่งลิงก์ตามคลิป ไปเรื่อยๆนะ ดูไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ชอบตัวไหน ประมาณไหนก็ลองไป search ค้นหาดูนะครับ แล้วก็มีอีกเยอะแยะมากมายให้พวกเราได้เล่นนะครับสำคัญ ต้องลองนะครับ ถ้าเราไม่ลองเราไม่กล้าที่จะทำ เราก็จะไม่เป็นต่อไปจำไว้ครับว่าอะไรที่คนอื่นทำได้ เราก็ต้องทำได้ โอเคครับ ก็ลาก่อนเลย บ๊ายบายครับ